สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Poker Highlight by Twins Poker กันอีกครั้ง ไฮไลท์ที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับ คือไฮไลท์ของ APT Incheon สองพันยี่สิบสาม รายการ High Roller Final Table ซึ่งมีคนไทยของเราเข้าไปหนึ่งคนนะครับ คือโปรธีร์ธนิสร เมื่อพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่hand แรกครับฮิโรชิจากตำแหน่ง UTG นะครับ ถือ เอ หก offsuit หยิบชิปแล้วครับ และเลือกที่จะ raise นะครับ ไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น หมอบวนจนไปถึงโปรธีเรานะครับ ถือ A Jack suited จากตำแหน่ง Cut Off เลือกที่จะ call เข้าไปดูเฉยๆนะครับ
For the big stack.
และวาตารุครับที่อยู่ตำแหน่ง big blind
Rare that things are going his way here, but for now,
call อีกหกหมื่นนะครับ เพื่อไปดู flop และ flop ตกมาเป็นแจ็คห้าแปด ตอนนี้พี่ธีเรานะครับ มีtop pair top kicker วาตารุ check ครับฮิโรชิเช็คตามนะครับ พี่ธีเรานะครับ ถือ top pair top kicker คงเช็คไปไม่ได้ครับ เลือกที่จะ bet ออกไปที่ สามแสนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ pot วัตารุที่ถือ bottom pair นะครับ น่าจะสู้ไม่ไหวแล้วครับ เลือกที่จะหมอบไป ส่วนฮิโรชิครับเป็นคน open ตอน preflop นะครับ เขายังต้องแสดงความแข็งแกร่งอยู่นะครับ เลือกที่จะ call ตามเข้าไปก่อนทีหนึ่งเพื่อไปดู turn turn ตกมาเป็น เก้า ครับทำให้ฮิโรชิมีเอาเพิ่มในการชนะนะครับ คือ เจ็ด ตกเพื่อเป็น straight
Raise the flop.
ชิง bet ก่อนเลยนะครับ
The old call the flop, check call the flop, and block the turn.
bet ไปที่ สองแสนห้าหมื่น จุดนี้ครับพี่ธีเราครับไม่ปล่อยครับ ถือ top pair top kicker เหมือนเดิม เลือกที่จะ raise กลับครับที่ ห้าแสน
One of those ways players like to get cheaper showdown sometimes, but in this case, he's
ฮิโรชิเลือกที่จะ call ตามเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
Oh my word.
หวังบัฟหรือเปล่าหรือว่าหวังเจ็ดไปดูกันที่ river river ตกมาเป็น สาม ครับ complete flush นะครับบอร์ด จุดนี้ฮิโรชิไม่ได้ถืออะไรแล้วนะครับ ถ้าจะเล่นต้องบัฟเท่านั้น และเลือกที่จะ bluff all in ไป
I'm all in, yeah. I mean,
Oh
get river.
my god.
โปรธีถือแจ็คนะครับ snap call เลย
Wow, snap call from
และแน่นอนครับ A Jack ชนะแน่นอน
Hiroshi.
Wow.
โปรธีได้ชิปเพิ่มไปสองล้านสอง
The ace high and with that,
ทำให้ตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียง แปด คนแล้ว
our first elimination.
มาถึง hand ถัดไปครับ ไมลอสครับ A King offsuit จากตำแหน่ง
The
button
Wakes up with the goods on him as well.
เลือกที่จะ raise ไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ซิมนะครับ ซึ่งเหลือแค่ เก้า บี บี นะครับ เลือกที่จะ all in สวนไปเลย A King snap call อยู่แล้วครับ และเปิดไพ่กัน
Nothing
ไปดูกันที่ flop
you can do here.
Couple times.
Flop ตกมาเป็น
Malaysians.
แปดสี่แปด ครับ
Eight four though.
แหม่ม king ต้องการแหม่มเพื่อชนะนะครับ
Already
มาดูกันต่อที่ turn Jack ครับ ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีสามเอาคือแหม่มเพื่อชนะ
Uh, is the, the shuffle shared between both.
และริเวอร์ครับ สอง
Deuce of spades is gonna give us
เรียบร้อยนะครับ A King ชนะไป
eight
ตกรอบไปหนึ่งคนนะครับทำให้เหลือผู้เล่นเจ็ดคน
On
hand ถัดไปครับวาตารุถือแหม่ม King offsuit จากตำแหน่ง ยู ที จี เลือกที่จะ all in เข้าไปเลย และหลิววิงโปครับถือ Pocket แหม่ม และชิปเหลือแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ เลือกที่จะ all in ตาม flop
It's rewarding.
สองแปด King King นำแล้วครับ Pocket แหม่มเหลือแค่เอาเดียวนะครับ คือแหม่ม turn ตกมาเป็นสี่ และริเวอร์ตกมาเป็นสี่เหมือนกัน
Middle.
ทำให้ Pocket แหม่มตกรอบไป เหลือผู้เล่นหกคนแล้วนะครับตอนนี้
They're dropping.
To play for.
hand ถัดมาครับ พักถือ เจ็ดแปด suited จากตำแหน่ง cut off
Five-handed
เลือกที่จะ raise ไปที่ สองแสนห้าหมื่น
moving a rear.
ไมลอสครับถือแหม่ม King offsuit
Back up on top these guys.
อยู่ button ครับมีตำแหน่งเล่นได้นะครับ เลือกที่จะ call เข้าไปดูก่อน และหลินครับถือ King เก้า suited จากตำแหน่ง big blind call ตามเข้าไปอีกหนึ่งคนครับเพื่อไปดู flop flop ตกมาเป็น สามเจ็ดแหม่ม monotone board นะครับ หัวใจหมด
Grbic
หลินนะครับที่อยู่ big blind
there.
check ไปก่อน พักเช็คตามครับ เจ็ดแปด มี middle pair นะครับ ส่วนไมลอสที่ถือ top pair และมี backdoor flush นะครับ ตำแหน่งเขาดีด้วยนะครับ เลือกที่จะ bet ไปที่ สามแสน
Confusing America.
หลินหมอบนะครับ และพักเลือกที่จะตาม
Snap check.
turn ตกมาเป็นหกเช็คก่อนครับ
The effective stack.
ไมลอสเลือกที่จะ bet ไปที่ ห้าแสน
Hands, I guess.
พักตอนนี้มีแค่แปดกับเจ็ดนะครับ เป็นเอาที่จะเอาชนะกลับมาได้
Hands with the heart.
แต่เลือกที่จะ call ตามเข้าไป ไปดูกันที่ริเวอร์
Once. Back for a black eight.
แปดครับ ตอนนี้พักพลิกกลับมาชนะแล้วครับ ส่วนไมลอสครับ เขายังคิดว่าเขาเป็น good hand อยู่นะครับ ตัดสินใจ all in เข้าไปเลย
Value.
พักซึ่งถือ two pair นะครับ เขาเล่นเพื่อจะมาหวังติดอยู่แล้ว คงต้อง call อยู่แล้วนะครับ เริ่มหยิบชิปแล้วครับ
Has the tree river in it flop the turn.
และต้อง call นะครับเพราะเล่นเพื่อติด
Grbic thinks
เปิดไพ่มาครับเป็นคนชนะไปนะครับ
value.
เพิ่มมา สามจุดเจ็ด ล้าน eliminate ไปหนึ่งคน เหลือผู้เล่น สี่ คนแล้ว
Two.
hand ถัดมาครับ พักถือ A แหม่ม offsuit จากตำแหน่ง ยู ที จี raise ไปที่ สามแสนห้าหมื่น พิธีเรานะครับถือ Pocket แหม่ม เลือกที่จะ three bet ไปที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับ และพักครับ A แหม่ม offsuit นะครับ all in ครับ four bet jam Pocket แหม่ม snap call อยู่แล้ว ไปดูกันที่ flop นะครับว่าแหม่มแหม่มจะรอดหรือไม่
There's quite
flop ตกมาเป็น
really good shape to double up.
แปดสอง king ยังรอดอยู่นะครับ
Use
พักต้องการ A เพื่อพลิกกลับมาชนะ
needed to come back the last
มาดูกันต่อที่ turn นะครับ
needed. Otherwise, ace queen
turn ตกมาเป็นเจ็ดครับยังรอดอยู่ ตรงนี้ถ้าได้ชิปนะครับ พี่ทีเราจะชิปโด่งนำโด่งเลยนะครับ
The river
เป็น chip lead ทันที และริเวอร์
otherwise
สิบครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่ทีเรามีชิป สิบสาม ล้านนะครับ ซึ่งเป็น chip lead ของโต๊ะแล้ว hand ถัดมาครับ หลิน Jack King suited จากตำแหน่ง small blind เลือกที่จะ all in สองจุดห้า ล้าน เจฟฟรีย์นะครับ ถือ pocket สิบ จากตำแหน่ง big blind เหลือชิปเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านต้อง call อยู่แล้วครับ flop ตกมาเป็น เก้าสิบเจ็ด ตอนนี้เจฟฟรีย์นำแล้วนะครับ ติด set
Ten nine seven, pass one
Turn ครับ
double gut shot. Draw
แปดครับผมพลิกกลับมานะครับ หลินพลิกกลับมาชนะ
Five spades on the turn.
เป็น straight แต่เจฟฟรีย์นะครับยังมีเอานะครับ คือต้องบอร์ดเบิ้ลเพื่อเป็น full house
For Jeffrey.
เขาต้องการ เจ็ด แปด เก้า สิบ เพื่อชนะนะครับ และริเวอร์ตกมาเป็นหก
Chop.
หลินรอดไปนะครับ
Doesn't find
ตกรอบไปหนึ่งคนเหลือผู้เล่นสามคนแล้วนะครับตอน นี้
seven eight Jeffrey low.
hand ถัดไปครับผม พี่ทีถือ เอ สี่ suited จากตำแหน่ง button เลือก raise ไปที่ สี่แสนหลินนะครับที่อยู่ big blind ห้าเจ็ด suited เลือกที่จะ call ตามเข้าไปก่อน เนื่องจากเหลือผู้เล่นน้อยนะครับ range จะกว้างทั้งคู่ flop ตกมาเป็น เจ็ด ห้า สอง หลินติด top two แล้วนะครับ ส่วนพี่ทีเรามี backdoor flush และมี gutshot
This for a fireworks flop.
เลือกเช็คไปก่อนนะครับ มาดูกันที่ turn turn ตกมาเป็นแจ็คหัวใจ ตอนนี้พี่ทีมี flush draw เพิ่มนะครับ
Strap himself
หลินถือ two pair นะครับ ต้องเรียก value นะครับ ตรงนี้เช็คไม่ได้แล้ว คิดไซส์อยู่ครับว่าจะ bet เท่าไหร่ดี และเลือก bet ไปที่ห้าแสนครับผม
On fifth.
ตรงนี้พี่ทีที่มี flush draw ครับ ต้อง call ตามไปก่อนอีกทีหนึ่ง และริเวอร์ครับริเวอร์ตกมาเป็นแหม่มหัวใจ ตรงนี้พี่ทีเรา nut แล้วนะครับ คือเก่งที่สุดแล้ว
Place
หลินหลบค่อนข้างยากครับ ตรงนี้เนื่องจากติด two pair ไปตั้งแต่ flop และไพ่ที่ตกมานะครับ เป็น backdoor flush เท่านั้น
Should.
หลังจากคิดสักพักครับ เลือกที่จะ all in ไปเลยครับ
That's the bad news.
และพิธีที่ถือ nut ครับ ต้อง snap call อยู่แล้ว
Now is all in and gets
สุดยอดครับตรงนี้ heads up แล้วนะครับ เหลือผู้เล่นสองคน พิธีสามารถเอาชนะหลินได้ ถ้วยอยู่ใกล้มือแล้วนะครับ ไปดูกันต่อ นี่นะครับเป็น hand ที่สองหลังจากเหลือผู้เล่นสองคนนะครับ พิธีเราถือ A แหม่ม offsuit เลือกที่จะ call trap ไปก่อนครับ จากตำแหน่ง button พักครับที่ถือ King เก้า offsuit เห็นพี่ธีร์เราแค่ call นะครับ จึง all in พี่ธีร์เรา snap call เลยครับ trap สำเร็จ และไปลุ้นกันที่ flop นะครับ ถ้าพี่ธีร์ชนะตรงนี้จะเป็นแชมป์เลยนะครับ
Pack, something that
พักต้องการ king และเก้า
happened on a couple of occasions.
มาดูกันที่ flop นะครับ ตรงนี้พี่ธีร์ก็ลุ้นนะครับ flop ตรงมาเป็นสอง ace สาม โอ้โห ace ตกครับ
And he's now drawing
พักเหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ในการเอาชนะนะครับ จับมือแล้วครับ รู้แล้วครับว่าตัวเองจะแพ้ แต่ว่ายังมีโอกาสนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ไปดูกันต่อ
Five to drop out. The
เธอตกเป็นสี่ครับ
roll
ตอนนี้เหลือแค่สี่เอาในการเอาเสมอนะครับ คือห้าตก
Four outs
Forty-two thousand dollar
ริเวอร์ครับ
river.
to win half
king ครับผม เรียบร้อยครับ พี่ธีร์เราได้แชมป์นะครับ แชมป์ High Roller APT Incheon สองพันยี่สิบสาม
two hands.
ขอแสดงความยินดีกับโปรธีร์ธนิสรนะครับ ที่ได้แชมป์รายการ High Roller ได้ถ้วยสิงโตทองแดงพร้อมเงินรางวัลกว่า สี่จุดห้า ล้านบาท ถ้วยสิงโตทองแดงนี้นะครับ เป็นถ้วยที่สองให้กับประเทศไทยนะครับ ก่อนหน้านี้มีพี่เต้พัชราที่เคยได้ไป และหลังจากนี้เราจะสามารถเพิ่มถ้วยรายการ เอ พี ที ได้หรือไม่ ต้องรอติดตามชมกันนะครับ การไฮไลท์ของวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ